สวัสดี Summoner ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thresh Review นะครับ Thresh เป็นแชมเปี้ยนประเภท Support ที่สามารถช่วยทั้งได้แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะอีกด้วยครับ ใครที่ชอบเล่น Support แนวบู๊นี่ก็น่าจะชอบ Thresh จุดเด่นของ Thresh อยู่ที่ความสามารถในการสะสมวิญญาณนะครับ เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองได้อย่างไม่มีการจำกัด ในรีวิวนี้เราจะมาดูกันเฉพาะในส่วนของสกิลของ Thresh นะครับว่าทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูกันที่ emote ของ Thresh กันแล้วกันครับ เริ่มกันด้วยท่าเต้นนะครับ แล้วก็เป็นโจ๊ก
Screaming won't do you any good, but it's music to my ears. There is life, there is death, and then there is me.
ต่อด้วยทอนนะครับ
Ever seen your soul? Would you like to?
ทีนี้มาดูสกิลกัน สกิล passive ของ Thresh จะทำให้ศัตรูรอบตัว Thresh เนี่ยสามารถ drop วิญญาณได้นะครับ ตอนตาย Thresh ก็จะสามารถเดินเข้าไปเก็บวิญญาณได้เพื่อเพิ่มค่าโบนัส เอ พี แล้วก็โบนัส armor ให้กับตัวเองได้ Thresh สามารถสะสมวิญญาณได้อย่างไม่จำกัดนะครับคล้ายๆกับนาซัสหรือเวก้าเลย แต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนนะนี่คือทุกครั้งที่ Thresh level up จะไม่ได้รับโบนัส armor หรือ Magic Resist เหมือนกับแชมเปี้ยนตัวอื่นในเกม สกิลถัดมาเป็นสกิล Death Sentence ซึ่งก็จะเป็นสกิล hook นะครับคล้ายๆกับสกิลของ Nautilus หรือ Amumu Thresh จะเหวี่ยงโซ่เข้าไปเพื่อดึงตัวศัตรูเข้ามานะครับ Thresh ก็จะกระตุกโซ่ก่อน สอง ครั้งเพื่อกระชากศัตรูเข้ามา เมื่อกดใช้แล้วเนี่ย Thresh สามารถที่จะกดสกิลซ้ำอีกครั้งนะครับ เพื่อกระโดดเข้าหาศัตรูได้ นอกจากนั้นสกิลนี้ยังมีผลแบบ passive นะครับ นั่นก็คือการโจมตีปกติของ Thresh เนี่ยจะได้รับโบนัส damage มากน้อยตามค่าวิญญาณที่เราสะสมมาทั้งหมดในเกม บวกด้วยระยะเวลาที่ Thresh ไม่ได้โจมตีนะครับ ยิ่ง Thresh ไม่ได้โจมตีนานเนี่ย damage ที่ทำก็จะแรงขึ้น ต่อมาเป็นสกิล Dark Passage Thresh จะเหวี่ยงตะเกียงไปบริเวณเป้าหมาย แล้วก็จะเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนทุกคนในทีมนะครับที่เดินเข้าใกล้ตะเกียง นอกจากนั้นเพื่อนของ Thresh ยังสามารถกดที่ตะเกียงนะครับเพื่อกระโดดเข้าหา Thresh โดย Thresh จะลากเข้ามาทั้งเพื่อนแล้วก็ตะเกียง เราสามารถขว้างตะเกียงไปเพื่อเก็บวิญญาณได้นะครับ ถ้าเกิดขี้เกียจเดินเข้าไปเก็บ สกิลต่อมาเป็นสกิล Flay นะครับ Thresh จะเหวี่ยงโซ่แบบไปด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ ซึ่งศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะติด slow แล้วก็โดนเหวี่ยงนะครับไปตามแนวของสกิล มาถึงสกิล ultimate ก็คือสกิล The Box Thresh จะสร้างห้องขังนะครับที่มีกำแพงเวทห้าด้าน ถ้าเกิดศัตรูเดินชนกำแพงเนี่ยกำแพงก็จะหายไปแต่ว่าศัตรูจะได้รับ damage แล้วก็ติด slow สองวินาทีครับ ครับก็คงพอจะได้ไอเดียสำหรับ thresh นะครับว่าคุ้มค่าน่าซื้อหรือไม่สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กันทุกคนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ